และส่วนแบ่งของเผ่าลูกหลานยาฮูดาตามครอบครัวของพวกเขาคือถึงเขตแดนของเอโดมคือถิ่น ทุรกันดารซินทางใต้ในส่วนใต้สุด และเขตแดนทางใต้ของพวกเขาเริ่มต้นจากขอบของทะเลเกลือจากอ่าวที่หันหน้าไปทางใต้ และออกไปทางด้านใต้ของทางขึ้นอัครับบิมผ่านไปยังซินและขึ้นไปทางด้านใต้ของคาเดชบาเนียและผ่านไปยังเฮสรอนขึ้นไปยังอาดาและเวียนไปรอบคากา และผ่านไปยังอัสโมนและออกไปยังลำธารมิสราอิมและเขตแดนสิ้นสุดที่ทะเลนี่คือเขตแดนทางใต้ของพวกเจ้า และเขตแดนทางตะวันออกคือทะเลเกลือจนถึงปลายยาเดนและเขตแดนทางด้านเหนือเริ่มต้นจากอ่าวของทะเลที่ปลายยาเดน และเขตแดนขึ้นไปยังเบธฮอกลาและผ่านไปทางเหนือของเบธอาราบาและเขตแดนขึ้นไปยังศิลาของโบฮันบุตรชายเรอูเบน และเขตแดนขึ้นไปสู่เดบีจากหุบเขาอากอและหันไปทางเหนือสู่กิลกันซึ่งอยู่หน้าทางขึ้นอดุมมิมซึ่งอยู่ทางใต้ของลำธารและเขตแดนผ่านไปยังน้ำแห่งเอนเชเมตและสิ้นสุดที่เอนโรดเอล และเขตแดนขึ้นไปตามหุบเขาบุตรชายฮินนอมไปยังเนินเขาทางใต้ของเมืองเยบูไซต์คือเยรูซาเล็ม และเขตแดนขึ้นไปยังยอดภูเขาที่อยู่หน้าหุบเขาฮินนอมทางตะวันตกซึ่งอยู่ที่ปลายหุบเขาเรฟาอิมทางเหนือ และเขตแดนเวียนจากยอดเนินเขาไปยังน้ำพุแห่งเนฟทวาและขึ้นไปยังเมืองต่างๆของภูเขาเอฟรอนและเขตแดนเวียนไปยังบาลาคือคิริยาตเยอาริม และเขตแดนหันจากบาลาไปทางตะวันตกสู่ภูเขาเซียและผ่านไปยังด้านข้างของภูเขาเยอาริมทางเหนือคือเคซาลอน และลงไปยังเบธเชเมตและผ่านไปยังทิมนา และเขตแดนก็ทอดยาวออกไปทางทิศเหนือของเอคอรอนและเขตแดนก็อ้อมไปถึงชิกอเกออนอนแล้ว ข้ามไปยังภูเขาบาอาลาและทอดยาวไปถึงยับเนเอและและเขตแดนก็สิ้นสุดที่ทะเล และเขตแดนทางตะวันตกคือชายฝั่งของทะเลใหญ่ นี่คือเขตแดนของลูกหลานยาฮูดารอบๆตามครอบครัวของพวกเขา และแก่คาเล็บบุตรชายเยฟุนเนเขาให้ส่วนแบ่งท่ามกลางลูกหลานยาฮูดาตามพระบัญชาของยาฮูอาแก่ยาฮูชาคือคิริยาตอาบาคือเฮบรอน อาบาเป็นบิดาของอานัก และคาเล็บขับไล่บุตรชายสามคนของอานักออกจากที่นั่นคือเชชัย และอาฮิมานและทันไมลูกหลานของอานัก และเขาขึ้นไปจากที่นั่นสู่ชาวเดบีและชื่อของเดบีเดิมคือคิริยาเซเฟอร์ และคาเล็บกล่าวว่าผู้ใดที่โจมตีคิริยาเซเฟอร์และยึดครองได้เราจะให้อักษาลูกสาวของเราเป็นภรรยาแก่เขา และโอธนีเอลบุตรชายเคนัสน้องชายของคาเล็บได้ยึดครองเมืองนั้น ดังนั้นเขาจึงให้อักษาลูกสาวของเขาเป็นภรรยาแก่เขา และต่อมาเมื่อนางมาหาเขา นางก็ชักชวนให้เขาขอที่ดินจากบิดาของนาง และเมื่อนางลงจากลาคาเล็บก็กล่าวแก่นางว่าเป็นอะไรไป และนางกล่าวว่าขอประทานพรแก่ข้าพเจ้า เนื่องจากท่านได้ให้ที่ดินทางใต้แก่ข้าพเจ้าแล้ว ขอให้น้ำพุแก่ข้าพเจ้าด้วย และเขาก็ให้น้ำพุส่วนบนและน้ำพุส่วนล่างแก่นาง นี่คือมรดกของตระกูลบุตรชายของยาฮูดาตามครอบครัวของพวกเขา และหัวเมืองที่อยู่ชายแดนไกลสุดของตระกูลบุตรชายของยาฮูดาไปทางชายแดนของเอโดมทางใต้คือกับเซเอลและเอเดอร์และยาเกอร์ และชินาและดิโมนาและอาดาดา และเคเดตและแฮตซอร์และยิทนาน ซิฟและเทเลมและเบอาโลด และแฮตซอร์ฮาดัตทาและเครโทเฮสรอนคือแฮตซอร์ อามัมและเชมาและโมลดา และฮัสซากัดดาและเฮชโมนและเบตเปเล และฮัสซาชูอันและเบอชเบลและบิสโยธยา บาอาลาและอีอิมและเอเซม และเอลโทลาดและเคสินและฮอมา และซิกลากและมัตมันนาและสันสันนา และเลบาโอดและชิวฮิมและอายินและริโมนหัวเมืองทั้งหมด ยี่สิบเก้า แห่ง พร้อมกับหมู่บ้านของพวกเขา ในที่ราบต่ำ เอชทาโอและโซราและอาชนา และซาโนอาและเอนกันนิม ทัปปุวาและเอนาม ยามุตและอดุลลัม โสโคและอาเซกา และชาอาราอิมและอดิทาอิมและเกตเอราและเกตเอโรทายิม สิบสี่ หัวเมือง พร้อมกับหมู่บ้านของพวกเขา เซนานและฮาดาชาและมิกดานกา และดินอาและมิสเปและยศเนอัม ลาคิดและโบสขัดและเอกลอน และกับโบนและลามามและคิทลิต และเกเดโรธเบตดากอนและนามาและมักกิดะ สิบหก เมือง พร้อมหมู่บ้านของพวกเขา ลิบนาและเอเธอร์และอาชาน และยิบทาและอาชนาและเนสิบ และเคอิลาและอักซิดและมาเรชาเก้าเมือง พร้อมหมู่บ้านของพวกเขา สมการพร้อมเมืองและหมู่บ้านของมัน จากสมการถึงทะเลทั้งหมดที่อยู่ข้างอัดโดดพร้อมหมู่บ้านของพวกเขา อัดโดดเมืองและหมู่บ้านของมันอาซาเมือง และหมู่บ้านของมันจนถึงลำธารแห่งมิสราอิมและทะเลใหญ่พร้อมชายฝั่งของมัน และในแดนภูเขาชามูและยัตทีและโสโค และดันนาและคิริยาสนาคือเดบี และอนาบและเอชเทโมและอานิม และโกเชนและโฮโลนและกิโลสิบเอ็ดเมืองพร้อมหมู่บ้านของพวกเขา อารับและดูมาและเอชาน และยานิมและเบธทัปูวาและอาฟาล และฮุมทาและคิริยาตอาบาคือเฮบรอนและซิโอนเก้าเมืองพร้อมหมู่บ้านของพวกเขา มาโอน คาเมลและซิฟและยูทา และยิสเรเอลและยอคอเดอามและซาโนอา กายินกิบาและทิมนาสิบเมืองพร้อมหมู่บ้านต่างๆ ฮานฮูน เบตซูและกะโด และมารัตและเบตอีกคนและเอลเทโคนหกเมืองพร้อมหมู่บ้านของพวกเขา คิริยาตบาอันคือคิริยาตเยอาริมและรับบานสองเมืองพร้อมหมู่บ้านของพวกเขา ในถิ่นทุรกันดารเบตอาราบา มิดดินและเสคาคา และนิบชานและเมืองแห่งเกลือและเอนเกดีหกเมืองพร้อมหมู่บ้านของพวกเขา ส่วนชาวชาวเยบุสผู้อาศัยอยู่ในเยรูซาเล็มนั้นลูกหลานของยาฮูดาไม่สามารถขับไล่พวกเขาออกไปได้ ดังนั้นชาวชาวเยบุส จึงอาศัยอยู่กับลูกหลานของยาฮูดาในเยรูซาเล็มจนถึงวันนี้